วิธีเร่งที่จะทำให้งอกเร็วนะครับ นั่นก็คือน้ำปลาตาปลาหมึกสำหรับใครนะครับที่ต้องการที่จะเพาะเมล็ดผักชีให้งอกแบบนี้ มันก็จะมีวิธีการเพาะนะฮะสามวันสามารถงอกรากแล้ว นะรวมถึงทำไมเราเพาะมันจึงไม่งอกและงอกช้านะครับเกิดจากปัจจัยอะไรบ้าง ส่วนคลิปที่ผ่านมานะครับก็ตอนนั้นยังต้นเล็กๆอยู่เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดตในตัว ก็จะเป็นผักชีในกระถางและก็ในเข่งทำยังไงถึงจะงอกภายในสามวันนะครับถ้าแบบนี้สามารถนำไปเพาะแล้วงอกไหมนะครับงอกนะใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ วันตัวนี้ เจ็ดถึงสิบ วันเฮ้ยทำไมมันงอกเราเพาะทำไมไม่งอกนะครับเราต้องมาเรียนรู้วิธีการก่อนนะครับหลักๆก็จะมีสามอย่าง อย่างแรกนะฮะเมล็ด ใหม่เมล็ดไม่เก่าข้ามปีอะไรเงี้ยไม่เกินหนึ่งปีนะครับหรือว่ามันจะมีแบบที่เป็นซองๆนะครับขายซองละ สิบถึงสิบห้า บาทด้านหลังเลยมันจะมีวันหมดอายุอยู่นะครับแล้วก็หลังจากที่ซื้อมาเนี่ยเก็บไว้ในตู้เย็นช่องผักนะครับก็จะเป็นการถนอมเมล็ดพันธุ์อันที่สองก็คือวัสดุเพาะนะครับหรือว่าดินเพาะเนี่ยหนึ่งต้องมีความชื้นนะครับดีอมความชื้นดีระบายน้ำดีมีธาตุอาหารในตัวนะครับไม่ต้องเยอะ เน้นระบายน้ำดี ตรงนี้ก็จะเป็นแกลบเผาผสมกับ ดินเก่านะครับแล้วก็โรยลงไปก็งอกนะครับสามอากาศนะครับอันนี้เป็นการอบช่วงแรกนะครับเป็นการกระตุ้นทำให้ไวนะแต่ถ้าอยากให้งอกไวนะครับแบบนี้ก็คือ เจ็ดถึงสิบ วันถ้าสามวันอย่างที่ชื่อคลิปบอกแหละนะครับ ให้เรานำเมล็ดพันธุ์นะครับใส่ในถุงพลาสติกที่หนาแบบนี้นะครับในถุงซิปล็อก มาเริ่มต้นกันเลยครับ วิธีเร่งที่จะทำให้งอกเร็วนะครับนั่นก็คือน้ำปลาตาปลาหมึก ไม่ใช่นะครับนั่นก็คือ ที่ผมเอานำเมล็ดพันธุ์นะฮะมาใส่ในถุงแบบนี้เราต้องการทำให้แตกซีกตัวนี้ครับนำไปเพาะเลยตามที่ผมบอกไป เจ็ดถึงสิบ วันก็จะงอกช่วงแรกเหมือนจะไม่งอกนะแต่พองอกเขาจะเหมือนบ่มได้อายุแล้วก็ระเบิดมาพร้อมกันงอกมาพร้อมกันนะครับให้เราทำใช้ขวดนะฮะบดแบบนี้ แบบนี้จะทำให้งอกภายในสามวัน วิธีนี้สามารถนำไปโรยในแปลงได้เลยนะครับแต่ผมให้พี่น้องได้เห็นแบบ ง่ายๆนะครับตรงแปลงก็มีนะครับงอกเร็วสามวันเนี่ยเริ่มมีรากแทงแล้ว แล้วจะมาบอกเหตุผลทำไมมันได้งอกไว การบดนะฮะไม่ต้องแบบบดละเอียดนะถ้าบดละเอียดไม่งอกเลยนะครับไม่ใช่ว่าสามวันเจ็ดวัน ชาติหนึ่งนะครับก็ไม่ได้งอกออกมานะประมาณนี้ อ่ะทีนี้พี่น้องเห็นไหมฮะว่าตอนนี้ครับเขาจะแตกครึ่งนี่เลยผมโรยแบบสุ่มๆมานะครับสังเกตว่าแตกเกือบทุกเมล็ดนะครับประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะถ้ามองด้วยตาตอนนี้ อ่ะแต่เรา กะประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้วนะครับ ก็คือเมื่อเมล็ดพันธุ์นะฮะ มันแตกครึ่งเนี่ยน้ำมันสามารถซึมเข้าไปนะครับทำให้ระบบการเร่งนะครับการเจริญเติบโตของเขารากออกไวก็เพราะเหตุนี้สามวันจึงทำให้ระบบรากงอกนะฮะเดี๋ยวไป ปลูกในแปลงให้ดูด้วยไปกันครับ มาเลยครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามก็จะทราบดีอยู่แล้วว่าแปลงนี้ผมปรุงดินยังไงนะฮะนั่นก็คือจะเป็นดินเป็นดินเหนียวในพื้นที่นะฮะเป็นดินที่เรียกว่าขุดมาจากบ่อนะครับแล้วก็ทำการปรุงเพิ่มนะครับมันก็จะมีแปลงที่อยู่ในที่นาด้วยแต่วันนี้ก็จะสาธิตในแปลงนี้นะครับก็คือ ผมโรยเมล็ดผักบุ้ง ปักชำต้นหอมนะครับเนี่ยตอนนี้ก็จะเจริญเติบโตแบบนี้ทีนี้ ถัดมาตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะทำการโรยผักชีให้พี่น้องได้เห็นนะครับเดี๋ยวก็จะงอกกันมาเห็นไหม ผักบุ้งต้นหอมตรงนี้ผมจะเป็นเหมือนแปลงเล็กๆนะฮะที่สามารถเก็บกินได้นะครับครัวเรือนก็คือ อันนี้ผมก็ถ่ายพี่น้องได้เห็นแล้วนะฮะ การทำแปลงผักด้วยอิฐบล็อกในราคาที่เรียกว่าประหยัดนะครับแล้วก็ทำง่ายแป๊บเดียวก็เสร็จนะ ทีนี้วิธีการ ให้เห็นหน้างานนะ ผมก็จะรื้ออันนี้มาก่อน ในสิ่งที่ผมต้องการ ผมก็จะใช้ ไม่มีไม้นะครับใช้มือนี้แหละ ประมาณนี้ทำเป็นขีดเป็นร่องแบบนี้ นี่แบบนี้แล้วก็มีระยะนะครับ นี่ปื๊ดนะครับทำเป็นร่องแบบนี้ ส่วนฟางเนี่ย เอาขึ้นมาก่อนเลย นะแล้วก็ปื๊ดอันนี้ สามแถว นะครับ สี่แถว ห้าแถวนะครับมันค่อย เรียกว่ามีพุทธคุณด้วยนะ มันก็จะเพิ่มจำนวนนะครับจากหนึ่งเมล็ดเนี่ย สามารถงอกได้สองซีกนะครับหรือใครจะทำเป็นสี่ซีกเนี่ยมันก็สามารถทำได้เลยแต่คุณอย่าลืมว่าถ้าคุณบดละเอียดมากเกินไปอ่ะ คุณเอาไปทำเครื่องเทศเถอะ <laughs> ไม่ต้องมาปลูกผักหรอกนะครับมันจะไม่งอกอะดิ เนื้อเยื่อข้างในมันเสียหายไงเอาพอประมาณ อ้าว จริงๆอ่ะ ก็อ่ะพอดีพอดีไม่หนามากนะครับ แค่มือพางๆนิดหน่อยได้แล้ว ฟางเมื่อสักครู่ที่เราเตรียมไว้ คืนเข้าไป พรางแสงให้เขานะครับมันจะได้เป็นอากาศที่เรียกว่าอบๆสักหน่อยนะแล้วก็ เมื่อรากนะครับงอกออกมาเนี่ย ไม่โดนแสงแดดโดยตรงนะครับ หลังจากที่หยอดเมื่อสักครู่ทุกครั้งหลังหยอดเสร็จนะครับให้รดน้ำตามแบบนี้ เอาให้เปียกๆชุ่มๆเลย วันแรกนะครับชุ่มได้เปียกได้ เนี่ยผมรดไปทั้งบัวรดน้ำบัวใหญ่ๆเนี่ยรดไปหมดเลย อ่าแล้วถามว่าเนี่ยกลางวันรดน้ำได้ไหมนะครับรดได้นะครับหน้างานจริงนะ ถ้ารดเท่านี้แดดมันจะเผาไปตักมาเพิ่ม ทฤษฎีก็คือ เราไม่ควรลด น้ำในตอนที่แดดร้อนๆนะครับ แต่ถ้าดินมันแห้งรดเถอะไม่งั้นน่ะต้นไม้อยู่ไม่ถึงตอนเย็นนะครับตายก่อนนั่นเอง นี่รดชุ่มๆเลย เนี่ยเท่านี้คุณก็จะมีผักชีนะครับไว้กิน หน้างานจริงคือรดได้ถ้าดินแห้งมากๆแต่ถ้าดินยังมีความชื้นอยู่บ้างนะฮะแบบนั้นน่ะก็คือไม่รดก็ได้เพราะเขาทนไปถึงตอนเย็นแต่ถ้าเราดูแล้วต้นพืชนะครับ ไม่สามารถที่จะทนไปถึงตอนเย็นได้ช่วยเขาแค่นั้นครับ keyword ง่ายๆครับ ส่วนตรงนี้นะฮะเราจะสามารถถอนไปกินได้ไหมได้แน่นอนนะครับผมจะถอนตรงที่มันแน่นๆอย่างเงี้ยให้ดูต้นนี่นะฮะก็จะได้ต้นผักชีแบบนี้ อ่ะตรงที่มันถี่ๆกันก็ถอนไป แล้วก็ให้มันเหลือนะครับแล้วก็จะได้มีกินไปเรื่อยๆแต่ถ้าใช้เยอะก็ถอนไปทั้งต้นแบบนี้ใช้รากใช้อะไรอย่างเงี้ยโอเคอันนี้คือจะโตได้มากกว่านี้นะแต่ผมถอนเฉยๆยังไม่ถึงอายุหรอกนะครับเนี่ยก็ถอนไปกินนะครับ ภาษาอีสานย้อนไปกินทีละน้อยครับพี่น้องนะครับผมก็ย้อนตรงกลางไปนะข้างก่อน พี่ชายคนกลางมาก็ถอนไปกินกับพวกแป๊ะซะพวก ส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ชอบปลูกผักชีไม่ว่าจะเป็นในกระถางหรือในเข่งขนาดเล็กหรือในแปลงผักถ้าคุณรู้วิธีการเพาะกล้านะครับให้ไวแบบนั้นนะครับแล้วก็ประหยัดเมล็ดพันธุ์ไปครึ่งหนึ่งด้วยนะก็สามารถทำตามได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ โหน่ากินอยู่นะผักชีสวยๆนะครับเดี๋ยวไปเจอดูในแปลงใหญ่อีกนะ